ไข่กระทะคาเวียร์ ไข่ยางมะตูม ไข่กระทะ เช้าแล้วหิวหาอะไรกินดีกว่า เมื่อคืนหนักหนักอุ้ยกล้องอยู่นี่อ่ะสวัสดีจ้า เท้ามาแล้วเออหนักหนักเมื่อคืนหนักดูดิตู้เย็นไม่เหลืออะไรเลยมีแค่ไข่แค่กุนเชียง หมูยอด้วยมาทำไข่กระทะกินกันดีกว่าไข่กระทะใส่คาเวียร์ด้วยนะหั่นกุนเชียงก้อนเลยหั่นกุนเชียงเสร็จก็มาหั่นหมูยอ หมูยอมาหมูยอของเท้าตู่กุนเชียงก็ของเท้าโตหั่น บอกให้หั่นอย่าเลื่อยอย่าเลื่อยหั่นก็เกมขึ้นสมอง อันดับแรกเราก็เอา กุนเชียงของเราไปทอดน้ำวัตถุดิบไข่ไก่สองฟอง เนยเค็ม หมูยอเท้าตู่กุนเชียงเท้าตู่ ต้นหอมเท้าตู่เฮ้ยไม่ใช่มั่วละเท้า ไข่ปลาคาเวียร์ ซอสปรุงรส พริกไทยป่น ซอสมะเขือเทศ ใช้เตาไฟฟ้านะอยู่บ้านก็ทำกินได้เปิดไฟอยู่คอนโดคอนโดก็ทำได้ใส่เนยเค็มลงไปก่อน ใส่ตั้งกระทะร้อนแล้วก็กระทะนี่ต้องเป็นกระทะสำหรับทำไข่กระทะนะจ๊ะอย่าไปเอากระทะเหล็กมาใส่นะนี่ตอกไข่ลงไปสองฟอง ไม่มีอะไรเลยเป็นอาหารที่ทำง่าย มีทุกอย่างยกเว้นความอร่อยเฮ้อ เนยเดือดแล้วก็ใส่ไข่เข้าไป นี่ไข่เริ่มเป็นยางมะตูมแล้วเราก็เติมกุนเชียงเท้าตู่ลงไป เติมหมูยอเท้าตู่ลงไป เติม เดี๋ยวปัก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  ปิดฝาปิดทำไมไม่รู้ปิดให้มันอบนิดนึง เปิดฝาเปิดฝาเสร็จใส่ท็อปปิ้ง ต้นหอมเหมือนเดิมไฮไลท์อยู่นี่ไข่ปลาคาเวียร์ อืมขายเท่าไหร่ดีจานนี้ขายเท่าไหร่ดีขอโหวตเรียบร้อยแล้วง่ายไหมง่ายไหมอาหารเช้าเท้า อร่อยหกสกปรกเซฟทำแล้วกินได้หรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ว่าน่ากิน ขอบคุณที่ติดตามนะอย่าลืมกดใจเม้นแชร์กดเป็นรายการโปรดให้เท้าด้วย มาหิวแล้วแห้งก็แห้งอ่ะซอย ขอบคุณครับ